สวัสดีครับ วันนี้ช่องลุงโตคนบ้านเฮานะครับ จะมาสอนวิธีทำที่ดักปลาซิวจากขวดน้ำอัดลม ไปเลยนะครับ ก่อนอื่นครับ อุปกรณ์ก็มีสามอย่างครับ มีมีดคัตเตอร์หนึ่งอัน แล้วก็ขวดเล็ก
ขวดน้ำ
ขวดน้ำเล็กอันหนึ่ง ขวดน้ำใหญ่อันหนึ่ง บ่ยากครับ วิธีทำนะครับ ตัดขวดน้ำเล็กๆ นี่ครับผม ให้มันเป็นช่องสี่เหลี่ยม นี่ครับ นี่ครับ ตัดให้มันเป็นช่อง
ช่องสี่เหลี่ยมนะ
ครับผม เอามีดคัตเตอร์ตัดเลยครับ แล้วก็ขวดใหญ่ครับ ใช้มีดคัตเตอร์ครับ ปาดนะครับ ปาดเป็นรูปกากบาทครับ นี่ครับ ปาดเป็นรูปกากบาท หลังจากนั้นก็เอาขวดน้อยนี่ครับ สูบไปเลยครับ ปึ๊บ นี่ ง่ายๆ ครับ นี่ครับ มันจะเป็นลักษณะนี้ นี่ครับ
เดี๋ยวปลาซิวมันจะเข้า
ครับ เป็นลักษณะนี้ครับ นี่ครับ ได้แล้วครับหนึ่งอัน ส่วนอาหารนะครับ อาหารก็คือ เอาข้าวเจ้าครับ ข้าวสวยเฮานี่แหละ ผสมกับกะปิ เนี่ย ผสมกับกะปิ
อันน้อย
แล้วก็เอาใส่ในนี่ครับนี่ ใส่ในนี่นะครับ บ่ยากครับวิธีทำ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะไปสอนวิธีใส่ครับ ในน้ำ การใส่จริงครับ ว่าเฮาเฮ็ดจั่งใด ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม ให้กำลังใจช่องลุงโตแหน่ เยี่ยมนะครับ ผู้ช่วย ผู้ช่วย ขอบคุณครับ